สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้จะพาทุกคนมาฝึกพูด วันที่เป็นภาษา norsk ไปด้วยกันนะคะ Hva er datoen i dag? Hva er datoen i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้คือวันที่ 18 เดือนมกราคม ปี 2564 ภาษาไทย หรือปี 2021 เป็นภาษา norsk แบบนี้นะคะว่า วันนี้คือ attende attende januar 2021 attende januar 2021 attende januar 2021.